วันนี้เป็นวันพระขึ้น15ค่ำเดือน10เป็นวันครู วิชาธรรมกาย เป็นวันที่ สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ ที่ พระเดชคุณหลวงปู่สละชีวิต แล้วก็เข้าถึง วิชาธรรมกายได้ วันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญมากทีเดียวนะจ๊ะ การมาเกิดขึ้นในรูปกายเนื้อของพระเดชคุณหลวงปู่นี่ไม่ใช่ง่าย ยากมาก พยายามมารก็พยายาม กีดกัน มากทีเดียว เพื่อไม่ให้มาบังเกิดขึ้นในรูปกายเนื้อ แต่ก็กันไม่อยู่ แม้กันไม่อยู่ก็กดให้ตกต่ำ เพราะว่าบารมีของท่านนั้นจะต้อง เกิดในตระกูลสูง ที่พร้อมไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติ คือมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีได้ สะดวกสบายอย่างง่ายได้ ต้องอุดมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ แต่ว่าพยายามมารก็ กดลงไปให้ตกต่ำ ชีวิตของท่านเนี่ยควรจะสูงส่งก็ต้องไป เป็นเกษตรกรทำงานหนัก นี่นะจ๊ะทำงานหนักมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พระนิพพานที่เป็นฝ่ายบุญ ภาคปราบล้วนก็ยังสอดละเอียด ให้ท่านได้มีข้อคิดสกิดใจสอนตัวเองได้เมื่ออายุ19 ปี
ครับ
เพราะการที่ใคร อายุ19 ปีจะคิดได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ง่าย คือคิดออกบวช เพราะเห็นภัยใน ชีวิตคฤหัสถ์ ว่าเป็นชีวิตที่คับแคบมีเครื่อง พันธนาการของชีวิต แล้วก็ ไม่เกิดประโยชน์สุขอย่างสมบูรณ์ เหมาะสำหรับชีวิตของผู้ที่ยังไม่รู้เรื่องราวอะไร ท่านมีดวงปัญญาที่ มองเห็นได้ทั้งที่ หลายๆคนในโลกนี้ก็เห็นเป็นปกติ คือปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ของเราเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย เกิดมาเจริญวัยเติบโตแต่งงานแสวงหาทรัพย์ มีลูกมีหลาน แก่เฒ่าชราแล้วก็จากโลกนี้ไปโดย ไม่ได้เอาทรัพย์อันใดไปเลย เพราะฉะนั้นท่านก็ เห็น แต่ว่ามีความคิดแตกต่างจากชาวโลกเป็นจำนวนมาก ที่เห็นแล้ว ได้คิด จนกระทั่งถึงจุดที่สว่าง ของชีวิตก็คือ อยากจะออกบวช อยากจะดำเนินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือออกบวช อายุ 19 ได้บวชจริงเมื่ออายุ 22 ปี คือก่อนบวช ก็ เตรียมแสวงหาทรัพย์ให้ โยมมารดา
ครับ
เพราะท่านตัดสินใจว่าถ้าบวชแล้วก็ต้องตลอดชีวิต ออกบวชตลอดชีวิต แต่ด้วยความ รักและห่วงใยมารดา ก็แสวงหาทรัพย์ให้ท่าน เพราะ มารดาก็อายุเยอะขึ้น ความชราก็ปรากฏเรี่ยวแรงก็หดหายไป การจะมาแสวงหาทรัพย์คงไม่ใช่ง่าย ท่านจะได้ปลอดกังวลเรื่องความห่วงใย และก็ไม่ให้ใครติฉิน นินทาท่านได้ พออายุ 22 ปีเมื่อได้ดังประสงค์ โลกียทรัพย์แล้วก็ แสวงหา ขุมทรัพย์ภายในตัว โดยการออกบวช บวชแล้วก็เรียน ทั้งปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวท แสวงหาความรู้จากคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นท่านก็เป็นประดุจหนอนหนังสือที่ แทงตลอดใน พระไตรปิฎก เป็นผู้คงแก่เรียน เรียนมาเพื่อจะเอามาสอนตัวเอง ว่าทำอย่างไรถึงจะ หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะเช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย และก็แสวงหาครูบาอาจารย์ ที่จะมาอบรมพร่ำสอน เพื่อให้แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น จากการได้ศึกษาด้วยตัวเอง แต่ก็ ยังไม่ได้คำแนะนำที่สมบูรณ์ จนกระทั่งสามารถมั่นใจในการที่จะ ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการปฏิบัติ เป็นเวลาถึง 11 พรรษาผ่านไป
ครับ
พรรษาที่ 12 นี่แหละที่ท่านสละชีวิต ก็คิดไปว่าถ้าบวชแล้ว เราไม่ ได้เข้าถึงธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุ แม้เราจะมีความเพียรพยายาม ปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอตั้งแต่บวชวันหนึ่งรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็ปฏิบัติธรรมเรื่อยมา แต่ก็ยังไม่บรรลุเลย ตอนนี้วัยเรายังแข็งแรงอยู่ อายุเยอะขึ้นแล้วก็คงจะทำความเพียรได้ไม่เต็มที่ นั่นแหละการตัดสินใจสละชีวิตจึงบังเกิดขึ้นในวันนี้แหละ กลางพรรษาที่12ขึ้น15ค่ำเดือน10การตัดสินใจ ตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ระดับของความคิด ก็สู่ในระดับของ คำพูดและถึงการกระทำนี่เนี่ย ได้ในวันนั้นอย่างเด็ดเดี่ยว ก็แปลว่าแรงที่มาของความคิดเบื้องที่ลึกๆสะอาดบริสุทธิ์ ในระดับที่พยามารกันไม่อยู่ กันที่จะไม่ให้ท่านเข้าถึงวิชาธรรมกายเนี่ย ไม่ได้
ครับ
กันไม่อยู่ ก็แปลว่าฝ่ายบุญภาคปราบล้วนนี่ก็ทุ่ม บุญบารมีทุ่มละเอียดลงมาอย่างเต็มที่เลย ทั้งบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด หมดเลย รวมประชุมกันทุ่มบุญลงมา ไม่ใช่ร้อยองค์ไม่ใช่ล้านองค์ ไม่ใช่หลายหลายล้านองค์ จะนับพระองค์ไม่ถ้วน ที่ ทำงานละเอียดละเอียดอยู่ และต้องอาศัยฐานทัพกายมนุษย์หยาบ ก็ทุ่มละเอียดลงมา เพื่อที่จะเปิดเผย วิชาที่สำคัญและการบังเกิดขึ้นในรูปกายเนื้อของท่าน ในวันนี้แหละขึ้น15ค่ำเดือน10
สาธุ
แล้วมารก็กันไม่อยู่
สา
นี่นะจ๊ะ
ธุ
พญามารกันไม่อยู่ แต่ฝ่ายบุญภาคปราบล้วนก็ต้องเสียบุญบารมีมากมาย เหมือนก็จะตามพวกเรามาสร้างบารมีมาเชื่อมกับท่านเนี่ย เด็กคุณหลวงปู่ ท่านก็เคยเล่าให้ฟังว่ารู้กันหรือเปล่าเนี่ยก็จะตามใครมาทำวิชาในโรงงานทำวิชาสักคน มาเลี้ยงพระ ก็จะต้อง เสียบุญบารมีเอาไปสู้กับบาปศักดิ์สิทธิ์ของเขา ที่เขากีดเขาขวางเขากันเอาไว้ ไม่ให้มาถึง ท่านได้ไม่ให้มาถึงวิชาได้นี่ก็เช่นกัน ท่านก็ถูกกันไม่ให้มาถึงวิชาธรรมกายแต่การไม่อยู่ พอได้ขึ้น15ค่ำเดือน10นี่เราจึงต้องมาระลึกนึกถึงท่านนี่นะ ถ้าใครได้นั่งธรรมะ ในวันนี้เนี่ย ซึ่งเป็นผังสำเร็จที่ฝ่ายบุญภาคปราบล้วน จะทุ่ม บุญละเอียดลงมาเลย ให้เราได้เข้าถึงธรรมเช่นเดียวกับพระเดชคุณหลวงปู่ ดังนั้นคืนนี้แล้วลูกนะคืนนี้เนี่ยอย่าให้ราตรีที่
ครับ
มหัศจรรย์นี้เนี่ย ราตรีสว่างนี่มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ให้เดินตามรอยของพระเดชคุณหลวงปู่แม้เราไม่ถึงกับสละชีวิต ก็ลองนั่งทั้งคืนดู
ครับ
เพราะมันก็เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นแหละ ก็จะถึงวันพรุ่งนี้แล้ว ก็จะผ่านราตรีนี้ไป แต่ว่าถ้าใครสุขภาพไม่แข็งแรงก็นั่งเท่าที่เราจะนั่งได้ยาวนานที่สุด
ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็พักผ่อนหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ ระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ เอาไว้ที่กลางกาย แล้วก็ทำความเพียรไป หลับก็ฝันให้เห็นว่ากำลังปฏิบัติธรรมอยู่กายหยาบพักผ่อนกายละเอียดก็ทำความเพียรกันไป
ครับ
ให้ทำอย่างนี้ให้วันนี้เป็นวันสว่างของเราด้วย เช่นเดียวกับเป็นวันสว่างของพระเดชคุณหลวงปู่และชาวโลก
สา
นี่นะจ๊ะ
ธุ
การปราบมารก็ค่อยๆเริ่มขึ้นจากวันนี้แหละขึ้น15ค่ำเดือน 10มาในตัวในเบื้องต้นของพระเดชคุณหลวงปู่
ครับ
ที่บดบังท่านมายาวนาน ถึง อายุได้33 ปีเนี่ย ก็เพียงพอแล้วสำหรับสังขารของมนุษย์หยาบ
ครับ
แต่ก็บังไม่อยู่นะจ๊ะ เราก็เช่นเดียวกันอย่าให้พญามารมันบังอยู่ ใครแข็งแรงคืนนี้ ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า บูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ และเพื่อบรรลุธรรมสำหรับเรา นี่นะจ๊ะ จะได้เป็นเครื่องระลึกนึกถึงวันครูวิชาธรรมกาย ที่เราได้มาบูชาครูในวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย ท่านมาเกิดในยุคที่ มนุษย์อายุไขเนี่ย เฉลี่ย75 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเวลาอย่างจำกัดในการ ทำวิชาปราบมาร ก็ทำได้ ไม่ได้อย่างที่ท่านอยากจะทำนะจ๊ะเพราะช่วงเวลามันมี อย่างจำกัดทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าท่าน จะสงวนเวลาสำหรับ กายมนุษย์หยาบมาก ไม่ก่อสร้างอะไรเลย มีชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ทำงานอย่าง สูงส่งยิ่งใหญ่ เพื่อสงวนเวลาสำหรับชีวิต การก่อสร้างท่านมักจะพูดเสมอ ว่าสร้างอะไรก็สร้างได้วะ แล้วท่านก็ไม่สร้าง แล้วก็มุ่งสร้างคน กับ ฝึกฝน ค้นคว้าวิชาธรรมกาย อย่างนี้ตลอดชีวิตของท่าน ที่ผ่านมาเนี่ย พระท่านก็มองเห็นแล้วอย่างไรเนี่ย สู้ก็ตาย ไม่สู้ก็ต้องตาย เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยสู้ดีกว่า
ครับ
นี่ไหนๆก็จะตายแล้วก็ต้องสู้ สู้ โดยการค้นเข้าไปสู่ภายใน ในตลอดเวลาของชีวิตของท่านที่ผ่านมา ทำอย่างนี้จนกระทั่งท่านหมดอายุขัย เพราะท่านเกิดอยู่ในยุคที่มนุษย์อายุยืนนี่แหละ ยาวนานมาก เช่นในยุคที่มนุษย์เป็นหมื่นปี ทำวิชาปราบมารเนี่ยยาวนาน หมื่นปีนี่ก็วันคืนก็เหมือนกับปัจจุบันนี่นะจ๊ะแต่ยาว
ครับ
ยาวออกไปอย่างนั้น ยังไม่ชนะเขาเลย แต่ก็มาเกินกว่าครึ่งทาง เกินกว่าครึ่งทาง หนทางข้างหน้าก็ต้อง สู้กันไปอีกเพราะฉะนั้นสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายท่านก็ สู้จนตลอดชีวิตของท่านโดยไม่สร้างอะไรเลย แต่รุ่นของเราเป็นรุ่นที่จะขยายงานเนี่ย สร้างเพื่อรองรับงาน ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นเลยเพราะถ้าให้เลือกเนี่ยก็จะเลือกทำอย่างท่านนั่นแหละ แต่ว่าภารกิจเนี่ยมันจะต้องรับช่วงต่อ เพราะว่าผังท่านตั้งเอาไว้อย่างนั้น ว่างานเนี่ยจะต้องขยายเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อ มวลมนุษยชาติทุกๆคนในโลก
ครับ
แล้วก็ให้สืบทอดต่อไปอีก สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย ให้สันติสุขบังเกิดขึ้นในโลกนี้อย่างน้อย 1,000 ปีข้างหน้า
สาธุ
นี่แหละจ้ะเราถึงต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจในการ สร้างทั้งคนสร้างทั้งถาวรวัตถุเรื่อยมาเนี่ย
ครับ
คือเป็นรุ่นแตกต่อแต่รุ่นของท่านเป็นรุ่นต้นต่อที่ค้นคว้าค้นพบวิชาธรรมกายนะจ๊ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยณ วันนี้เนี่ยให้ทำความสว่างให้มันเกิดขึ้นกับเรา และอีก26 วันที่จะถึงวันหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ ก็ให้นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ให้ได้ทุกๆวันนะจ๊ะ อย่าขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ถ้าหากเรารักและเคารพเทิดทูนท่าน ในพระคุณของท่านและเป็นทางมาแห่งบุญของเราก็ ต้องนึกถึงท่านให้ได้ทุกๆวันเลย วันนี้จะมีงานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องราวรูปเหมือนทองคำ พระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่ออยากให้ ลูกทุกคนอยู่กันนะจ๊ะ เราก็จะได้ข้อมูลกันไปทั่วถึงกัน ได้เท่าๆกัน เพราะว่าเราต้องเท่าเทียมทันกันทั้งทีม ต้องเท่าเทียมทันทั้งทีมเท่านั้นแหละจึงจะสู้รบปรบมือกับพญามารได้ เมื่อความรู้เราเท่ากันเราสร้างบารมีเหมือนกัน เรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีเนี่ย พอๆกันอย่างนี้ หนทางข้างหน้าซึ่งเหลืออีกไม่ถึงครึ่งทางเนี่ย มันก็ยิ่งใกล้กระชั้นเข้ามาเรื่อยๆทีเดียว เพราะนั้นหลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนอยู่กันนะจ๊ะ
ครับ
อยู่ตรงนี้แหละ วันนี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร